คาดการณ์นะครับการประกาศผลผ่านไม่ผ่านนะครับอ้างอิงข้อมูลจากปี หกสิบ และปี หกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับซึ่งจากจำนวนผู้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับมาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับพุ่งนะครับทะลุไปแล้ว ยี่สิบสอง ล้านนะครับ ยี่สิบสอง ล้าน คือคนที่ตรวจสอบข้อมูลนะครับจำนวน ยี่สิบสอง ล้านและพร้อมที่จะให้รัฐเนี่ยนะครับตรวจสอบข้อมูลของท่านว่าท่านเนี่ยควรที่จะได้รับสวัสดิการของทางภาครัฐไหมนะครับ ยี่สิบสอง ล้านนะครับทีนี้ผมได้ดูข่าวมาจากทางช่องเนชั่นแล้วเอาคลิปมาฝากกับทุกท่านให้ทุกท่านฟังนะครับว่าตอนนี้นะครับแนวโน้มและการคาดการณ์เนี่ยของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยนะครับท่านพรชัยธีระเวชนะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงของท่านอันนี้ท่านออกมาให้สัมภาษณ์กับทางเนชั่นเองเลยนะครับเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ
ใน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 รอบที่ผ่านๆมาปี หกสิบ กับปี หกสิบเอ็ด นี่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเนี่ยจำนวนหนึ่งแล้วก็มีจำนวนคนที่ผ่านสิทธิ์จำนวนหนึ่งเนี่ยผมก็ลองไปเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนดูเนี่ยนะครับก็พบว่าก็จะมีผู้ที่ผ่านในประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านการลงทะเบียนนะครับเป็นเป็นผู้ได้รับได้ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับสมมติว่าผมเอาเอาเอาตัวเลขนี้นะครับมามาจับเป็นเป็นโมเดลดูนะครับว่าแบ่งเป็นสามช่วงว่า
ค่ะ อา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็พบว่าถ้าผู้ที่ผ่านนี้ประมาณสัก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสามจุดเจ็ด ล้านคนนะครับถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านคนนะครับแล้วก็ถ้าเกิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดหก ล้านคนอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเลนส์ของของผู้ที่น่าจะมีโอกาสนะครับว่าเป็นผู้ที่ประกาศได้รับสิทธิ์คือประมาณ
ค่ะ
สิบสามจุดเจ็ด ถึง สิบเจ็ดจุดหก ล้านคนครับอันนี้ขอเป็นช่วงกว้างๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
อา
ฮะนะครับฟังแล้วนะครับดูจากตัวเลขนะครับผมฟังแล้วเนี่ยนะครับดูจากตัวเลขการประมาณการที่คาดการเอาไว้นะครับคาดการเอาไว้นะครับคือผลการลงทะเบียนนะครับจะผ่านไม่ผ่านนะครับเชื่อได้ว่าหลายคนจะไม่ผ่านนะครับหลายคนจะไม่ผ่านอันนี้ต้องเตรียมใจเอาไว้นะครับต้องเตรียมใจเอาไว้นิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าท่านข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์พร้อมที่จะให้ทางภาครัฐในการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วพอตรวจสอบไปแล้วนะครับการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะครับมันจะต้องอ้างอิงกับข้อมูลของทางครอบครัวด้วยข้อมูลส่วนบุคคลด้วยข้อมูลบุตรด้วยข้อมูลการสมรสด้วยและมีข้อมูลทางเครดิตด้วยนะครับต่างๆเมื่อตรวจสอบกับทางหน่วยงานทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยมากถึง สี่สิบหก หน่วยงานเนี่ยจำนวนที่จะออกมาดูจากตัวเลขคือตรงเนี้ยท่านลงทะเบียนไป ยี่สิบสอง ล้านนะครับคือคนที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยลงทะเบียน เพื่อตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยข้อมูลของท่านครบถ้วนแล้วรอที่จะประกาศผลเนี่ยนะครับยี่สิบสองล้านคนเนี่ยถ้ามันเป็นไปตามตัวเลขตรงนี้ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีคนที่ผ่านเกณฑ์ นะครับแค่เพียง สิบสามจุดเจ็ด ล้านเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรนะครับนั่นหมายความว่า คนที่ไม่ผ่านนะครับก็จะมี เกือบเจ็ดล้านคนนะครับเกือบเจ็ดล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเกือบเจ็ดล้านคนทีนี้คนที่ไม่ผ่าน เกือบเจ็ดล้านคน ท่านจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรและจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับตรงนี้แหละนะครับเป็นจุดสำคัญนะครับเป็นจุดสำคัญว่าจะประกาศแล้วจะประกาศแล้วนะครับทีนี้เมื่อประกาศผลมาแล้วคนที่ไม่ผ่านเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการอย่างไรเนี่ยแหละสำคัญที่สุดสำหรับคนที่ผ่านเนี่ยผมไม่ห่วงเลยนะครับสำหรับคนที่ผ่านเนี่ยไม่ห่วงท่านก็รอใช้เงินในเดือนมีนาคมรอรับสวัสดิการใหม่รับสวัสดิการเพิ่มเติมไปนะครับแต่คนที่ไม่ผ่านเนี่ย ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับหลายคนที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยว่าตัวเลขมันฟ้องอยู่แล้วว่าคนที่ไม่ผ่านมีจำนวนเจ็ดล้านกว่าคนแน่นอนนะครับ ถ้าตัวเลขที่ผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามปี หกสิบ และปี หกสิบเอ็ด นะข้อมูลอ้างอิงจาก ทางกระทรวงการคลังนะครับตรงนี้ถ้ามันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คืออันเนี้ยถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนที่ผ่านเกณฑ์คือเท่ากับปี หกสิบ และ หกสิบเอ็ด แต่ ถ้ามีจำนวนเพิ่มขึ้นเพราะว่าหลายคนประสบปัญหาทางด้านโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์นะครับสำหรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ผ่านนะครับผ่านเกณฑ์และสามารถใช้สิทธิ์ได้ก็จะมีคนที่ไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ตีกลมๆว่าประมาณ เอ่อหกล้าน ตีว่าหกล้านกลมๆหกล้านคนนะครับ หกล้านคนเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรซึ่งตัวเลขไม่น้อยเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมมาวิเคราะห์ให้และนำข้อมูลมาเจาะลึกให้ตรงนี้ไม่ใช่ว่ารอเอ่อคุณสมบัติครบถ้วนแล้วผ่านแน่นอนเตรียมตัวใช้เงินได้เลยนะครับในเดือนมีนาคมอันเนี้ยท่านต้องมาเตรียมตัวเตรียมใจผมมาแจ้งด้วยความจริงใจนะครับบอกกับทุกท่านในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปฉลองตรุษจีนกันนะครับเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือถือว่าเยอะมากเลยนะคุณสมบัติท่านเนี่ยคือถือว่าผ่านเกณฑ์คุณสมบัติรายครอบครัวคุณสมบัติ ทางด้านเศรษฐกิจในส่วนตัวนะครับคุณสมบัติในการมีบุตรนะครับแล้วก็คู่สมรสอีกนะครับแล้วก็การครอบครองทรัพย์สินอะไรต่างๆผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยากเพราะกระทรวงการคลังนะครับเงินงบประมาณเนี่ยมันก็มีไม่ได้มากนะครับมันก็มีไม่ได้มากและก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมเข้ามามากนะครับ มากกว่าปีก่อนๆนะครับมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับนะครับมันก็จะใกล้เคียงกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้ยากทีนี้ถ้าพูดถึงว่า ไปในแนวทางที่ โลกสวยที่สุดเลยนะครับโลกสวยที่สุดเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านกันหมดเลยนะครับผ่านกันหมดเลย สิบเจ็ดจุดหก ล้านคน ได้รับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสวัสดิการของทางภาครัฐทั้งหมดเลย สิบเจ็ดจุดหก ล้าน มันก็ยังจะมีคนที่ เหลือนะครับที่จะต้องทำการแก้ไขข้อมูลนะครับบางครั้งท่านอาจจะส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยไปไม่ครบถ้วนหรือทางภาครัฐอาจจะตรวจสอบแล้วมันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับท่านคิดว่ามันตรวจสอบข้อมูลแล้ว ข้อมูลมันไม่ถูกต้องนี่ฉันจะต้องนู่นนี่นั่น ก็ จะเหลืออีกประมาณสี่ล้านคน อีกสี่ล้านคนเนี่ยผมก็เป็นห่วงจริงๆนะครับพูดง่ายๆถ้ามันเป็นเกณฑ์ที่แบบโลกสวยที่สุดเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านที่เหลือทั้งสี่ล้านคนเนี่ยท่านจะต้องดำเนินการอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมาติดตามกันต่อว่าในเรื่องของการยื่นอุทธรณ์นะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆที่ผมนำมาฝากนะครับถ้า ชื่นชอบคลิปข่าวสารแบบนี้นะครับก็สามารถติดตามผมเอาไว้ได้นะครับเพราะว่าผมจะมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับในเรื่องของข่าวคราวแล้วก็การวิเคราะห์นะครับเจาะลึกนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกผมเชื่อได้เลยว่าผมวิเคราะห์เจาะลึกมากกว่าที่อื่นนะครับเชื่อได้เลยนะครับว่าผมวิเคราะห์เจาะลึกมากกว่าที่อื่นเพราะผมติดตามข่าวสารในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมาตั้งแต่ปีหกสิบนะครับหกสิบที่เริ่มมี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแล้วทีนี้ผม ผมไป มี การหายไปนะครับจาก YouTube นะครับแล้วก็ กลับมาแล้วนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี เก่าๆนะครับแล้วก็ หลายๆคนนะครับที่เคยรับชมผมอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่ไม่พลาดคลิปข่าวสารวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ท่านจะได้รู้และเตรียมตัวนะครับ ดูข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันทุกวันนะครับ ท่านก็ต้องเลือกดูนะไม่ใช่ว่าเห็นหน้าปกมัน แจกเงินต่างๆเนี่ยเข้าเข้าไปดูเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับถ้าท่านลองมาศึกษาแล้วลองวิเคราะห์กันดูดีๆนะครับมันมีหลายอย่างนะครับที่ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับและหลายอย่างที่ท่านจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับเพราะในเรื่องของการประกาศผลตรงนี้มันสำคัญจริงๆผมก็นำมาวิเคราะห์ให้นะครับว่า จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลยแหละนะครับในหลายๆท่านหลายๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของ ข่าวข่าวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันนี้นะครับถ้าใคร สงสัยนะครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคำถามไว้ด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์นี้ได้นะครับ ใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับพูดคุยกับนายเอกได้นะครับเพราะผมวิเคราะห์เจาะลึกจริงๆนะครับไม่ไม่ใช่เพียงแต่มา ประกาศให้รู้ว่าเออตรงนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ผมวิเคราะห์ให้ด้วยว่าทำอย่างนี้แล้วไปยังไงต่อนะครับทำอย่างนี้แล้วท่านไปยังไงต่อท่านเตรียมตัวยังไงต่อนะครับวิเคราะห์ไปจนถึงอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับในเรื่องของข่าวคราวนะครับวันนี้ก็ขอสรุปให้นะครับในเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับแนวทางต่างๆนะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าความชัดเจนตรงนี้นะครับว่าจะสามารถเพิ่มเติมให้ได้จริงหรือไม่หรือเป็นเพียงการหาเสียงของทางพรรคการเมืองเท่านั้นผมบอกตรงนี้เลยพูดตรงๆอ่ะนะครับเหมือนเราเป็นพี่น้องกันและเข้ามารับชมผมแล้วผมก็พูดกันตรงๆว่ามันอาจจะเป็นแนวทางในการหาเสียงหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือเจ็ดร้อยบาทนะครับและ ในเรื่องของวันประกาศผลนะครับว่าวันที่เท่าไหร่กันแน่ซึ่งตรงนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเริ่มต้นเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่แต่สิ้นสุดเนี่ย วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมอย่างแน่นอนวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยรู้กันทุกท่านแน่นอนสามสิบเอ็ดภายในที่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมทุกท่านจะได้รู้กันแน่นอนว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับและในเรื่องของอ่าการเพิ่มสิทธิ์ให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะสามารถ เพิ่มสิทธิ์อะไรต่างๆให้ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวก็มารอติดตามรับชมกันในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับว่าผมจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเรื่องใดนะครับและเรื่องสำคัญนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือ เรื่องของการทำบัตรสมาร์ทการ์ดและก็ การเตรียมตัวนะครับเนี่ยนะครับ ในการประกาศผลนะครับผ่านไม่ผ่านนะครับ ท่านจะอยู่ในคนที่ผ่านหรือท่านจะอยู่ในคนที่ไม่ผ่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีให้อยู่ในกลุ่มคนที่เป็นจำนวนมากกันละกันคือกลุ่มคนที่ผ่านนะครับกลุ่มคนที่ผ่านก็จะมีจำนวนมากกว่าคนที่ไม่ผ่านเนาะและคนที่ไม่ผ่านก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับท่านอาจจะไม่ผ่านจริงๆนะ ท่านอาจจะไม่ผ่านจริงๆเพราะคุณสมบัติของท่านอาจจะไม่ตรงตามอของทางภาครัฐนะครับนั่นเองนะครับของทางโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับแต่ถ้าท่านไม่ผ่านแล้วท่านอยากจะยื่นอุทธรณ์เพราะข้อมูลมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับข้อมูลอาจจะไม่ตรงนะครับอาจจะมีอะไรผิดพลาดแล้วแหละนะครับท่านก็จะต้องเตรียมตัวในการยื่นอุทธรณ์นะครับซึ่งตรงนี้จำนวนหลายล้านคนทีเดียวสำหรับคนที่ไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ว่าท่านจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับเพราะความเคลื่อนไหวมีมาในทุกๆวันนะครับสำหรับในเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ